จะเอพี่น้องยายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วจ้ะทนไม่ได้นะ ไอ้ที่ทำน้ำมันสามเทพไปแล้วที่นวดหน้าหายไปแล้วทีนี้ยายเพ็ญน่ะก็เลยแบบว่าลืมไปว่าพรุ่งนี้เป็น วันเสาร์อาทิตย์ จะชวนพี่น้องทำวันนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าอะไรเสาร์อาทิตย์พี่น้องจะได้ไปมาร์กหน้าหรือว่าไปนวดหน้ายายเพ็ญจะได้ไม่ต้องมาทำให้พรุ่งนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะได้เป็นวันจันทร์ที่เดียวเลยนะคะมาเจอกันอีกวันจันทร์ทีนี้ยายเพ็ญก็ต้องขอโทษด้วยที่บอกว่าเป็นพรุ่งนี้ทำวันนี้ไปเลยเนาะยายเพ็ญก็เกรงใจดาแหละอันนี้พูดตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือวิธีทำน้ำมันสูตรสามเทพนะคะก็มี เหมือนเดิมค่ะยายเพ็ญพาสวยพูดภาษาโคราชบ้านเอง ง่ายๆพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรค่ะอันดับแรกก็คือพี่น้อง อันนี้ยายเพ็ญเอามาใส่กล่องนี้เด้อขมิ้นชันผงขมิ้นชันนะพี่น้องจ๋า ผงขมิ้นชันพี่น้องก็รู้อยู่สรรพคุณเขานะคะเกิดทำให้ผิวนวลใสผ่องพรรณเต่งตึงนุ่มนวลเหมือนสาวพม่า อันนี้นะคะพี่น้องจ๋าผงขมิ้นเนี่ยหากันไหนก็ได้ถูกไหมคะก็คือใช้แค่1ช้อนชาด้วยพี่น้องจ๋า อันนี้ยายเพ็ญทำมาแล้วเนาะอันนี้1ช้อนชาด้วยค่ะ เข้าไปพี่น้อง ที่ใส่แก้วใสเนี่ยจะได้เห็นชัด นะคะพี่น้องก็รู้อยู่ผงขมิ้นอะบ้านอิงก็มีหาง่ายหาสะดวก ถ้าเป็นเมืองนอกก็ซื้อตาม ร้าน ร้านสุขภาพร้านnormal ร้านขายของถูกร้าน อะไรที่เขาเกี่ยวกับ ร้านเค้กยังมีเลยพี่น้องจ๋าผงขมิ้นนะคะอันนี้นะคะ1ช้อนชาค่ะ สรรพคุณ โบราณของโบราณผิวพรรณผ่องเอามัน มาร์กหนานวดหนาอะไรก็ได้หมดค่ะแต่วันนี้เองเอาผงของเขามานะคะ1ช้อนชานะคะพี่น้องจ๋า อันที่2จ้านี่ เอามาใส่อีกแล้วพี่น้องนี่ซื้อมาอีกแล้วค่ะ ผง rose hip ค่ะพี่น้องจ๋า rose hip พี่น้องจ๋ามีวิตามินซีอยู่ในตัว rose hip นะผง rose hip นะคะ แล้วก็ไปช่วย กระตุ้นคอลลาเจนในผิวอิงให้ดานะคะสรรพคุณของเขาแล้วก็รู้อยู่ว่าเขามีประสิทธิภาพทำให้ผิวขาวผ่องพรรณกระจ่างใสเห็นไหมคะพอได้น้ำมันมาแล้วมันเลิศพี่น้องจ๋าเห็นไหมซ่อมแซมผิวเองได้ซ่อมแซมผิวที่เสียหายได้ นะคะอันนี้ผง rose hip 1ช้อนชาเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า มีแต่สีเหลืองสวยๆเห็นไหมพี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้องสีสวยเห็นไหมล่ะอย่างมาวาดอย่างที่ทำให้ไปเรื่องเมื่อกี้นะคะ1ช้อนชานะคะพี่น้องจ๋า ผง rose hip เห็นไหม มีวิตามินซีนะอย่าลืมนะคะทำให้ผิวกระจ่างใส นะคะพี่น้องจ๋า อ้าวตัวสุดท้าย ก็คือน้ำมันอัลมอนด์ค่ะ สรรพคุณของน้ำมันอัลมอนด์ก็คือมีโอเมก้า3ทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสมีวิตามินอ e, ทำให้ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสแถมยืดน้ำมันหรือครีมให้อายุที่มีอายุได้ยาวนานดาพี่น้องอันนี้น้ำมันอัลมอนด์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่น้องใส่ไปจนท่วมเด้อค่ะ พูดง่ายๆก็คือใครใส่ตามส่วนก็ขอให้แต่อย่าท่วมหลายนะคะพี่น้องเดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูก็กะประมาณเอายายเพ็ญกะประมาณเดี๋ยวโทษทีนะคะ ถ้าเป็นฝาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเอาเป็นช้อนชาดีกว่าเนาะ ช้อนชานะคะ เดี๋ยวลองดูพอยายเพ็ญจะใส่ให้มันท่วมอันนี้ยายเพ็ญกะเอา1 2 3 4 5 6เด้อพี่น้องลอง6ช้อนนะคะ6ช้อนชานะคะน้ำมันอัลมอนด์นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงถ้าทนไม่ได้ไม่อยากให้พี่น้องคอยพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหมคนก็ให้เข้ากัน แต่ถ้ามันยังไม่เหลวพอเดี๋ยวก่อนด้วยค่ะ ยายเพ็ญคิดว่าไม่เหลวพอหรอกเพราะว่ายายเพ็ญจะใส่ให้ท่วมอันนี้6ช้อนชาแล้วไหมคะอันนี้ไม่ได้พี่น้องต้องใส่เพิ่มอีก เพราะว่าต้องใส่ให้มันเพิ่มอันนี้มันเป็นเนื้อมาร์กหนาไปแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะ ต้องใส่ให้มันท่วมเอาพี่น้องเอางี้แล้วกันเนาะ เองก็ใส่ไปเดี๋ยวโอ้โทษ ลองไปอีก6แล้วนะ7 8 9 10นะคะอย่าเป็นดู ประมาณ10 10 12ก็ได้หมดค่ะพี่น้องเดี๋ยวนะคะ คนไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญขอโทษทีเด้อแต่ยายเพ็ญวันนี้ยายเพ็ญเอาแบบว่าใส่เป็นช้อนชาปกติยายเพ็ญจะใส่ให้เป็น นี่ไงคะใส่เพิ่มไปอีกเอา โทษทีค่ะพอไอตอนยายเพ็ญทำน่ะยายเพ็ญก็ใส่ไปเลยคือให้มันถ่วมน่ะพี่น้องพูดง่ายๆเถอะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ต้องอย่างนี้เนาะง่ายดีพูดง่ายดี เพราะว่าเองจะได้ไม่ต้องมากะอะไรมากพี่น้องก็คือใส่ให้มันท่วม เนื้อ สองตัวนี่หมายถึงว่าผงโรสชิปกับผงขมิ้นนะคะพี่น้องจ๋า เนี่ยให้จนมันเป็นเหลว เหลวตักอย่างนี้เลยเด้อเหลวเป็นเนื้ออย่างนี้เลยเด้อ นี่นะคะ โทษทีค่ะขอ โอ้ยนี่พี่น้องให้มันเหลวขนาดนี้เด้อค่ะให้เหลวมากเลยคือให้มันท่วมครีมให้เนื้อครีมจนแบบว่า คนให้มันเข้าเป็นเนื้อเนียนเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยให้มันครีม ให้ เนื้อ พูดง่ายให้เนื้อครีมมันเหลวอะนะคะเหลวมากได้เท่าไรได้ยิ่งดีนะคะเสร็จแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องทิ้งไว้ประมาณ24ชั่วโมงโทษทีนะคะ หรือ2 คืนก็ได้พี่น้องให้มันท่วมมากๆเลยให้มันตกตะกอน ให้มันตกตะกอนเสร็จแล้วนะคะจนให้มันเป็นเนื้อครีมที่ยายเพ็ญให้ดูครั้งที่แล้วนะคะ ทิ้งเอาไว้อย่าไปกระดุกกระดิกมันเด้อทิ้งไว้อย่างนั้นแหละพี่น้องคอยแอบดูมันเฉยๆ ทิ้งไว้จนมันตกตะกอนพอมันตกตะกอนพี่น้องก็เอาไปกรองใครมีผ้ากรองก็กรองใครไม่มีผ้ากรองก็เอาช้อนแล้วก็ตักมาใส่ขวดทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตักมาใส่ขวดทิ้งไว้ใน ขวดใสๆแล้วก็เอามานวดหน้า นะคะ อย่าลืมนะคะ24 ชั่วโมงอย่าไปกระดุกกระดิกมันปล่อยให้มันตกตะกอนนะคะมันจะได้น้ำมันแบบเลิศที่ยายเพ็ญพาทำตอนนั้นนะคะที่ยายเพ็ญพานวดนะพี่น้องเห็นไหมแต่กากมันเองเอาไป พอกรองเสร็จพี่น้องก็กากมันก็เอาไป คัดขาคัดตัวได้แต่อย่าคัดนานนะคะเพราะว่าผงโรสฮิปน่ะมันมีเหมือนแบบ เล็กๆนะพี่น้องแล้วมันจะไประคายเคืองผิวมันจะไป ไอ้นั่นผิวเองไปทำให้ผิวเองระคายเคืองแล้วก็ทำให้ผิวเองบาดแผลอย่าไปทำนะคะก็คือทิ้งไว้งี้นะคะพี่น้อง24 ชั่วโมงนะ แต่ยายเพ็ญทิ้งไว้2 คืนเด้อสำหรับยายเพ็ญนะแต่24 ชั่วโมงก็ดูออกเอาเลยกันว่ามันโตตะกอนได้มากแค่ไหนอันนี้ถ้า2 คืนพี่น้องก็เห็นอยู่ที่ยายเพ็ญทำให้ดูเนี่ย สวยพี่น้องจ๋านี่เอ้ยนี่เห็นไหมคะ เราก็เอาไปนวดนาด้วยค่ะอย่างที่ยายเพ็ญบอกครั้งที่แล้วนะคะเอาไปนวดนาเสาร์อาทิตย์เนาะ อุ้ยพี่น้องเสียดายเองโทษทีค่ะ เสียดายเนี่ยพี่น้องมันชุ่ม แล้วมันนุ่มพี่น้องมันนุ่มก็ผิวเองหอมดา แล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นขมิ้น ไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าตัวน้ำมันโรสซิปมันเหมือนไปตัดกันแล้วก็น้ำมันอัลมอนด์ พอน้ำมันอัลมอนด์นี่มันเลิศมากพี่น้องโอเมก้า3เนี่ยทำให้ผิวกระจ่างใส มีวิตามินอ e อยู่ในตัวแถมผงโรสฮิปมีน้ำมันวิตามินมีวิตามินซีมากในผงโรสฮิปดาสรุปเรามีทั้ง3อย่างมีทั้งโอเมก้า3มีวิตามินอ e มีวิตามินซีโอ้เห็นไหมครับพี่น้อง อย่าลืมนะคะอันนี้ก็สูตรง่ายๆนะคะพอดีก็ได้โทษขอบคุณนะสูตรนี่ก็คือสูตรน้องคนเก่งในช่องของ YouTube กันแหละค่ะก็ไปดูเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็ ทำแต่ยายเพ็ญก็เอามาปรับปรุงเพราะยายเพ็ญคิดว่าความเข้มข้นเพราะว่าเหมาะสำหรับได้ทุกผิว แล้วก็เนื้อครีมเหมือนราคาแพงเหมือนเองไปซื้อตามในห้างเสร็จแล้วยุคโควิดยุคประหยัดพี่น้องจ๋าเอามานวดหนาเอามาไหล เสร็จแล้วเห็นไหมพอทาแป้งทาอะไรไปพี่น้องเห็นว่า ชุ่มฉ่ำ ยายเพ็ญทนไม่ได้เลยทนไม่ได้เลยที่ว่าไม่ชวนทำนะคะอันนี้ลองไปทำดูนะคะนี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ แต่ดูแล้วพี่น้องคงไม่มีใครแพ้เนาะเพราะขมิ้นมันก็ไม่ค่อยมีคนแพ้น้อยมากผงโรสซิป ก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็น้ำมันอัลมอนด์ก็ไม่ค่อยดอกแต่ถ้าเกิดใครแพ้ก็ใช้น้ำมันตัวอื่นก็ได้ค่ะแต่น้ำมันอัลมอนด์ข้อดีของมันคือมันมีโอเมก้า3กับวิตามินอ e นะคะ ใครก็ลองเอาไปปรับปรุงไป DIY กันแล้วกันแต่ถ้าสูตรนี่ก็คือมีแค่3ตัวก็คือ ผงขมิ้น1ช้อนชาผง rosehip 1ช้อนชาน้ำมันอัลมอนด์ใส่ไปให้ท่วม แล้วก็คนให้จนเหลวเหลวมากๆได้ที่เหลวแล้วก็ทิ้งไว้ อย่าไปกระดุกกระดิกมันทิ้งไว้24ชั่วโมงหรือ2คืนแล้วก็เอามากรองให้เป็นน้ำมันถ้าใครมีผักกรองก็เอามากรองใครมี แต่ตะแกรงกรองไม่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าจะต้อง ให้มันข้นให้น้ำมันเพราะว่าผง rosehip อย่างที่บอกมันมีเกล็ดเหมือนน้ำหนามนะคะเสร็จแล้วหรือไม่ใครก็เอาช้อนตักก็ได้ทำอย่างนี้เป็นก็ได้นี่เป็นไม่มีผักรองก็เอาช้อนตัก นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็สูตรง่ายๆนะคะก็คือ เองจะได้เจอกันวันจันทร์นะคะก็อยากให้พี่น้องทำแล้วก็ไปนวดหน้านะคะทาแป้งติดทนนานได้เห็นไหม ชุ่มฉ่ำ ขอให้พี่น้องมีความสุขในวันหยุดนะคะสุดสัปดาห์ค่ะก็เอาสูตรนี้ไปนวดหน้าแล้วก็ทาแป้งก็ออกไปเที่ยวกันออกไปมีความสุขนอกบ้านนะคะขอให้มีความสุขและวันดีๆที่สวยงามในวันหยุดที่จะมาถึงด้วยค่ะงั้นขอบคุณนะคะพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยใครทำไม่ทำไม่เป็นไรค่ะขอให้สวยวันสวยคืนเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ